ผู้ชมคิดว่าผมจะขึ้นแรงค์แชมเปี้ยน1ได้หรือเปล่า โอเคนะท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม7บาปอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีสิ่งดีๆจะมาแนะนำท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับนั่นก็คือเพจเติมเกมถูกสุดในไทยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมเพชรในเกม7บาปในราคาที่ถูกลงหรือว่าเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกลงนะฮะถูกกว่าปกติแน่นอนนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่เพจนี้เลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เกมเดียวนะครับผมมีอีกหลายเกมมากมายเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะผมก็จะทิ้งลิงก์การติดต่อช่องทางการติดต่อไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะฮะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในรหัส F1 นะครับผมหรือว่ารหัสเพื่อนผมหรือว่ารหัสผมนั่นแหละเพราะว่าเพื่อนไม่ได้เล่นแล้วนะรหัสนี้เพื่อนไปเล่นรหัสไหนก็ไม่รู้นะครับก็เลยให้ผมมาสานต่อรหัสสุดโหดนี้ต่อนะครับผมโอเคนะวันนี้เราก็จะไม่ได้มารีวิวหรือว่ามาแนะนำอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมา PVP นะครับผมจะได้ขึ้นแรงค์แชมเปี้ยน1แรงค์ที่สูงที่สุดในเกม7บาปเลยนะฮะจริงๆมันก็มีแรงค์ที่สูงกว่านี้นะครับนั่นก็คือแบบมันต้องติด top 100หรือว่า top 50อะไรของเซิร์ฟมันก็ยากกันเนอะเจอแต่คนโหดๆยิ่งเจอคนจีนนี่แบบโอ้โหยอมดีครับรออะไรโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผมปึ้งนี่เป็นไงแรงแชมเปี้ยน2คะแนนเทศกาล 3,875 คะแนนนะครับผมต้องการอีกแค่ไม่กี่คะแนนนะครับก็จะสามารถขึ้นไปที่แรงแชมเปี้ยน1ได้นะครับผมก็ได้สอบถามเพื่อนๆไปใน YouTube นะครับผมในที่ช่องชุมชนนะฮะเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์เต็มหมดเลยว่าได้บ้างนะครับผมบางคนก็คอมเมนต์เรื่องอื่นนะฮะโอเคก็ส่วนมากก็บอกว่าขึ้นได้นะครับขึ้นทันนะเพราะว่ามันเหลือเวลาแค่11 ชั่วโมงเองเนี่ยมันจะรีแล้วคือเราต้องขึ้นให้ได้นะวันนี้ผู้ชมคิดว่าผมจะขึ้นแรงแชมเปี้ยน1ได้หรือเปล่าอาหารที่ผมจะเลือกกินนะครับผมก็จะเลือกกินไอ้นี่เลยครับผมไข่ดาว <laughs> คืออะไรวะ Egg and Chip นะครับผมมันสามารถลบรี skill debuff หรือว่า skill โจมตีได้1ครั้งนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ใน rank แชมเปี้ยนเนี่ยคือแบบมีแต่คนระดับพลังต่อสู้สูงนะครับผมก็ระดับพลังต่อสู้แค่ 88,000 เองนะครับผมก็ไม่ได้เปิดก่อนแน่นอนนะครับแทบไม่ได้เปิดก่อนเลยส่วนมากอะโอเคไปบนมากไปลุยเลยดีกว่านะครับผมเอ้ยก่อนอื่นเลยบอกก่อนทีมเรานะฮะกาลันคิง บันเขียวแล้วก็ผมจะให้ตัวนี้เป็น sup ตลอดนะครับคือแนะนำเลยตัวนี้เป็น sup นะฮะสามารถช่วยทีมได้แน่นอนตัวนี้โอเคไปเลยครับผมกดค้นหาแม่งเลย โอเคมาแล้วครับผม อะไรวะเนี่ยใช่นั่นหรือเปล่าโอเคตอนนี้เราได้รับพลังสูงกว่านะครับผมสุดยอดมากมีสิทธิ์ชนะเพิ่มขึ้นไปแล้วประมาณสัก 20% น้อยจังเลยวะโอเคนะเดี๋ยวผมจะให้เป็นบันเปิดก่อนนะครับผมตัวนี้ต้องเปิดก่อนแน่นอนฮะนี่ฟาดฟันไปก่อน2ที ปับเลือดไหลไปซะน้องๆตอนนี้เขาก็โดน debuff ผมไปแล้วนะครับ2คนเอ้ยไม่2คน2อย่างนะฮะทั้งเลือดไหลแล้วก็โดนดูดพลังนะครับผมตอนนี้นะครับตัวที่โดนบัญญัติของการรันนั่นก็คืออาเธอร์นะครับหลบหลีกเป็นไงเป็นไงเป็นไงหลบหลีกกระโทฟาดฟันไม่เข้าโอ้โหฟาดฟันไป2ที <laughs> กลัวการันจัดแล้วฮะการันตีนี่ดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ป่วนเกมมากๆต้องตบมันก่อนตัวนี้มาก่อน 30% ฟาดฟัน แรงจัด 8,000เองนะฮะจริงๆการันนะถ้าทีมเรามีอาร์เธอร์การันจะตีโคตรแรงเลยบอกเลยเพราะว่าการันนะครับยิ่งมี skill buff อยู่ในตัวเยอะนะครับมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังไงโดนซาบดิอย่างเงี้ยเป็นไงโดนบัญญัติของการันนะครับผม100ตอนนี้เราต้องฆ่าให้ได้สัก2ตัวปะจะฆ่าได้ป่าวะเมื่อกี้ผมขอฆ่าตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะแต่ขอใส่นี้ไปด้วยแล้วกันผมก็จะ stun อาร์เธอร์นะครับไปมาแล้วไง แล้วก็ชึกชักปูมแตกได้อยู่ สัก 80,000 80,000ก็เวอร์ไป แล้วก็ stun อาร์เธอร์นะครับผมปับแป๊บแป๊บตายเลยเฮ้ยอุยตาแรกก็ง่ายแล้วเลยใครลงมา กิลทันเดอร์เห็นปะคนส่วนใหญ่เขาจะใช้กิลทันเดอร์กันนะครับผมเพราะว่า skill เอกลักษณ์มันค่อนข้างที่จะโคตรดีเลยนะแล้วมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กันและกัน แต่ว่า ช็อตต่อโอเคตัวที่เราจะเล่นมันต่อไปนะครับแน่นอนมึงไปก่อนเลยไอ้บ้า 16,000ไปดิเอ้าทำไมเมื่อกี้ 16,000วะแล้วก็เลื่อนรถไปฮะเป็นไง แรงอยู่ 9,000 เมื่อก่อนนะครับอันนี้เป็นสามัญนะครับมันก็จะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยมันก็จะตีเบาๆหน่อยนะแต่ตอนนี้การันเราก็ได้ ulti แล้วไงเอ้าอย่างนี้ก็โดน stun ดีครับนี่ซ้ำหินไปซะ แล้วเขาก็ยังไม่ยอมนะก็เป็นยังไม่ยอมก็คือแบบแข็งแกร่งเกินโอ้30,000นะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเองด้วยเป็นไง 20,000นี่ขึ้น1ดาวแล้วเนี่ย เอาไปอีก 20,000ยิ่ง buff เยอะมันจะยิ่งโหดนะครับการันเนี่ยแต่เขาเลือกที่จะช็อตนะครับผมแต่ผมก็ขอจัดการเลยแล้วกันนะจบเกมเลยดีกว่าแตก เรียบร้อยครับผม1ฮะ1ตาครับผมได้แล้วท่านผู้ชมดูดิใกล้แล้วอีกตาเดียวเราก็จะได้ขึ้นแรงแชมเปี้ยน1แล้วโอ้โหมาครับผมตาที่2นะ เซตเดิมเลยบอกว่าเนี่ยนึกว่าเจอคนเดิมโอ้แต่เขาเวลอันนี้เยอะกว่าค่ะระดับพลังต่อสู้เยอะกว่าผมนะก็จะได้เปิดก่อนนะครับผมแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราป้องกันไปทีนึงนะครับผมถ้าเขาตีมานะ ไม่เข้าแบบจะลบลีกเว้ยตาแรกอะเข้าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอใส่เหมือนเดิมนะเซตเดิมฟาดฟันไปก่อนไป ปั๊บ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 ลดเลือดไปอีกไงเลือดไหลการ์ดนี่แบบว่าไม่มีการออกแบบ2ดาวนะคะกันรัวๆแล้วเขาเลือกฟาดฟันที่คิงนะฮะยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าฟื้นฟูเลือดไม่ได้อาจจะ2ตัวเลยเหรอโอ้โหแล้วเขามี ulti แล้ว <laughs> โคตรไวเลยว่ะเดี๋ยวผมขอ stun นะเพราะว่าตัวนี้ ulti แรงแบบว่าพูดไม่ถูกเลยแบบแรงเกินไปอ่ะยื้อก่อนยื้อให้ทีมเรามี ulti ครับผม ให้ เชียโชปับปั๊บปั๊บแล้วมีการเพิ่มพลังป้องกันให้นะครับ ยิงคุ้มกันเป็นไง มายิงไม่เข้าไม่เข้าจริงๆมันเข้านะแต่ว่ามันไม่โดน debuff นะท่านผู้ชมโอเคผมมันจะตายเปล่าวะมันจะตายเปล่าวะแม่งเอ้ยถ้าไม่ตายนี่แบบเซ็งเลยนะเอาแล้วผมลืมกดเลือกเลงลืมกดเลงว่าให้มันตีใครปั๊บปั๊บอุ้ยมันไม่ตาย ตาย นิดเดียว โอ้โหอย่างนี้อีกแล้วอ่ะโคตรเกลียดเลยตอนนี้โอกาสแพ้เราเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วนะ เฮ้ยแม่งเอ้ยมีการ buff กันให้เอาโดนซับหินไปดิ อุ้ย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 โคตรแรงเห็นปะ3ดาวเนี่ย ตายหัวแตก หัวแตกเรียบร้อยไม่เหลือครับเพราะว่าเจริโก้ ulti แรง แสนกว่า ulti แรงที่สุดในเกมนี้แล้วมั้งท่านผู้ชมคิดว่าไอ้นี่มันจะตายไหมอย่าเอาให้มันตายเดี๋ยวมันจะตายเปล่าวะต้องตายแหละมา ตูมสวยพี่สวยนั่นแหละครับเจลิโก้ต่อแต่เจลิโก้มันไม่น่าตายนะเพราะว่าธาตุเดียวกันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตุ่มเห็นปะเนี่ยมันเหลือแค่นี้โอ้เซ็งเลยผมไม่ได้กดลิงให้มันตีเจลิโก้ด้วยแหละโอเคแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเซ็งไปเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยกันทั้งสองตัวนะฮะเนี่ย skill มันออกอย่างนี้แหละผมถึงจะแพ้ skill แม่งไม่มีโจมตีเลยโดนแล้วไง โดนแล้วไงเลือดไหลต้องพุ่งแรงแน่นอน ไม่ อ้าวทำไมไม่ค่อยแรงวะอ๋อโดนดูดผมลืมไปโดนดูดพลังนะฮะตอนนี้เราต้องฆ่ามันวะเฮ้ยแล้วเอา skill อะไรฆ่าได้หมดเนี่ยไม่มี skill ไหนที่ฆ่ามันได้เลยเนี่ยจะตายเปล่าวะ ตายเถอะ2ดาวไว้นะเว้ย
Nope.
แม่งเอ้ยโคตรเบาเลยเมื่อความโชคร้ายของเราโอ้โหแล้วดูการ์ดยังไงมีตีเปล่าโอ้ยมีฟาดฟันอยู่สวยผมนึกว่ามันจะตายเลยไม่ได้ดูดพลังมานะฮะโดนเข้าแล้วมีการป้องกันเกิดขึ้น ก็ฟาดฟันบัน โคตรแรงบันต้องไม่ตาย จะต้องยังอยู่อย่า สวยพี่สวยยังไม่ตายคิดว่ามันต้องตายทั้งสองตัวหรือเปล่าวะ ดูหมดเลยครับแรงๆมา นั่นแหละฟาดฟันแรงๆปับปับ <laughs> ตายตัวเดียวแต่ดูเลือดอยู่ไม่เป็นไรฮะแล้วโดนลดเกรดถ้าไม่ตายไง ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเกลียดมาเลยนะอีเมอร์ลินเขียวเนี่ยเราต้องค่ายนี่แล้วนะปับปับปับ ตายอย่างเงี้ยโดนช็อตแตกเจเมอร์ลินเองเหลือตัวเดียวแล้วนะโอเคตอนนี้โอกาสชนะเราก็อยู่ที่ประมาณ 99.9999 100% แล้วนะฮะ มันยังไม่ยอมแพ้มันยังแบบยังอึดอยู่ต้องเอาให้ตายอย่างนี้จัดไปแรงๆคิงผู้ ชนะอีกแล้วสองตาแล้วแรงขึ้นยังดูดิปะปะปะปิ้งเรียบร้อยแชมเปี้ยน1เป็นของเรานะฮะ ตบมือดีครับรออะไร โอเคเดี๋ยวผมแถมให้อีกตาหนึ่งเลยกันเป็นการลุยแรงแชมเปี้ยน1ครั้งแรกในชีวิตเลยถ้าแพ้ก็คือลดถ้าชนะก็คือเพิ่มนั่นแหละ โอ้ยแพ้ละไปดีกว่า
Nope.
เพิ่งดีใจได้แป๊บเดียวแม่งเอ้ยสงสัยต้องเอาคืนแล้วอ่ะอีกตาหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้เจอคนจีนบ้าเติมไปครับแม่งเติมชุดการันซะเต็มที่เลยนะ อ้าวไม่ตายอีก จะโดนลดเกียรติอีกถ้าลดเกียรติมาอีกก็คือยอมแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว
2 hours later.
โอเคนะท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้แพ้ไป2ตาที่แล้วนะไม่น่าโลภมากเลยลาภก็เลยหายนะครับผมก็เลยมานั่งเล่นเพิ่มมาอีกนะฮะให้มันแต้มมาเท่าเดิมนะครับผมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงโคตรนานไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละครับตอนแรกเราขึ้นแรงแชมเปี้ยน1มาแล้วใช่ไหมแล้วผมก็แพ้ไป2ตามันก็ตกแล้วผมก็เล่นแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่งั้นแหละกว่าจะขึ้นมาแรงเดิมได้โอ้โห พูดแล้วมันงุดหงิดตัวเองจริงเลย โอเคนะท่านผู้ชมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการมาลง PVP นะครับก็จะขึ้นแรงแชมเปี้ยนได้จริงๆมันก็ขึ้นได้ตั้งแต่2ตาแรกแล้วแต่ว่าผมก็กดเล่นอีก2ตามันก็เลยแพ้แชมเปี้ยน1บอกเลยว่ามีแต่คนโหดนะฮะใครที่จะถึงแรงแชมเปี้ยน1ได้ก็ต้องแบบผมนะครับก็ต้องแบบพยายามขยันมากมายนะฮะ โอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ฝากเพจเติมเกมถูกสุดในไทยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม7บาทในราคาที่ถูกกว่าปกตินะครับก็เติมได้ในเพจนี้เลยทักเข้าไปเลยนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายบอกเลยว่าคลิปนี้โคตรเหนื่อยนะฮะจริงๆถ่ายนานมากนะฮะไป